เดี๋ยวก็จะมาขอต่อกันในหน้าที่ 7 นะคะ ในเรื่องของโจทย์สมการกำลังสองซึ่งเมื่อเช้านี้ติดขัดอยู่ตรงที่ตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดต่อเลย เดี๋ยวมาดูโจทย์ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่าจงหาจำนวนเต็ม 2จำนวนซึ่งต่างกันอยู่ 5 และผลบวกของกำลังสองของ 2จำนวนนั้นเป็น 25 เท่าของจำนวนที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีจำนวนที่น้อยกว่า แสดงว่าต้องอีกจำนวนหนึ่งต้องมีจำนวนที่มากกว่า เพราะฉะนั้นเช่น เขาบอกว่าให้หา 2จำนวนแต่เราไม่รู้ว่า 2จำนวนนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นเราจะต้อง 1 เลยกำหนดสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการทราบ ค่าของจำนวน 2จำนวน เพราะฉะนั้นครูก็เลยบอกว่าให้ จำนวนแรกเป็นจำนวนที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นครูเลยวงเล็บว่าน้อยกว่า ต่อมาเป็นจำนวนที่น้อยกว่า แล้วเป็นใคร กำหนดแทนด้วยตัว x ดูนะคะขอไฮไลท์ด้วยสีชมพู จากนั้นเขาบอกว่าจำนวนที่2เป็นใครล่ะ เราไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่า 2จำนวนตีต่างกันอยู่ 5 เพราะฉะนั้นครูเลยบอกว่าให้จำนวนแรกเป็นจำนวนที่น้อยใช่ไหม เพราะฉะนั้น จำนวนน้อยเป็น x เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอีกจำนวนหนึ่งต่างกันอยู่ 5 เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาจำนวนที่มากกว่า ก็เอาจำนวนที่น้อยบวกด้วย 5 ก็เลยกลายเป็น x บวก 5 นั่นเอง อันนี้คือความหมายว่าต่างกันอยู่ 5 โอเคไหมคะทีนี้อยากยกตัวอย่างเช่น ถ้ายังไม่เข้าใจยังไม่เก็ตเนาะ จะยกตัวอย่างตัวเลขให้ดู เช่นเขาบอกว่า เราให้จำนวนแรกเป็นจำนวนที่น้อยกว่าใช่ไหม แล้ว2จำนวนนี้ต่างกันอยู่ 5 เพราะฉะนั้นครูก็เลยยกตัวอย่างเช่นเป็น ค่าของ 1 สมมติว่า 1 สมมติว่าเป็น 1ใช้ตัวสีน้ำเงินแล้วกันจะได้เห็นชัด1เป็นจำนวนที่น้อยกว่า หรือเป็นจำนวนแรก จำนวนที่2คือจำนวนที่ต้องมากกว่า แล้วต่างกันอยู่ 5 ต่างกัน อยู่ 5 เพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องเอาจำนวนที่2บวกด้วยอะไร บวกด้วยที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นจำนวนที่2เกิดจากจำนวนแรกแล้วบวกด้วยตัวที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น1บวก5มีค่าเท่ากับ6ถูกต้องไหมหรือถ้าไม่ยกตัวอย่างจำนวนแรก อันนี้ตัวอย่างเนาะ ถ้าให้จำนวนแรกเป็น4แล้วกัน ถ้าให้ตัวอย่าง แรกเป็น4เพราะฉะนั้นต่างกันอยู่5เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากกว่าก็คือต้องเกิดจาก4บวก5มีค่าเท่ากับ9นั่นเอง แบบนี้เป็นต้น โอเคนะคะ ถ้าเรารู้ว่าจำนวนแรกเป็นอะไรที่จำนวนที่2ก็ง่ายเลย ก็คือแค่เอาจำนวนแรกที่หามาได้บวกด้วย5ก็จะกลายเป็นจำนวนที่2แล้วแค่นั้นเอง แต่ก่อนที่จะหาได้เนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าเขาบอกอะไรมาอีก เขาบอกว่าผลบวก แสดงว่าต้องมีอะไรบวกกันถูกไหมผลบวกต้องเกิดจากใครบวกกับใคร ใครบวกกับใครถูกไหมแล้วผลบวกของใครผลบวกของกำลังสองของ2จำนวนนั้นเพราะฉะนั้นจำนวนแรกคือเป็น x กำลังสองของจำนวนนั้น ถูกไหม กำลังสองของ2จำนวนนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือจำนวนแรกหรือจำนวนที่น้อยกว่ามีค่าเป็น x แล้วกำลังสองของ จำนวนแรกก็คือ x กำลังสองถูกไหมต่อมา อีกจำนวนหนึ่งที่ถูกยกกำลังสองด้วยเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น x บวก5แต่ต้องยกกำลังสองให้มันด้วย เพราะฉะนั้นก็ได้แล้วว่าผลบวกของ2จำนวนนี่ตามที่เขาบอกเลยโอเคไหมคะ เป็นคำว่าเป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง เป็นเท่าไหร่เป็น25เท่า25เท่าของแสดงว่า25ต้องคูณกับใคร ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นมาถอดเป็นสมการกัน ทีนี้เราก็จะได้ว่าอะไรมาดูกันนะคะเพราะฉะนั้น สักครู่นะคะ เราก็จะได้เป็น สักครู่นะ เราก็จะได้เป็นอะไรมาดูกันเขาบอกว่า ทีนี้ครูก็จะค่อยๆเขียนความหมายนะว่าเขาบอกว่าผลบวกใช่ไหม ผลบวกของใคร ผลบวกของใครของกำลังสอง ของ สองจำนวนใครจำนวนนั้น เป็นเท่าไหร่เป็น25เท่า ของ จำนวน ที่ น้อย กว่า คือ ใครมาดูตรงนี้ ผลบวก ดูนะผลบวก แสดงว่าต้องมีอะไรบวกกันผลบวกของใคร ของนี่เลย กำลังสอง กำลังสองของใครของสองจำนวนนั้นเพราะฉะนั้นกำลังสองของจำนวนกำลังสอง กำลังสองของจำนวนนั้นๆก็คืออะไร จำนวนแรกคือ x ใช่ไหมจำนวนที่2คือ x บวก5ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นอะไร ผลบวก ก็คือกลายเป็น x อ่ะ x แล้วก็ยกกำลังสองบวกกับ ใครคะ x บวก 5 ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง ก็จะได้แล้วเป็นอ๋อ ผลบวกของกำลังสองของ2จำนวนนั้นโอเคไหมมีค่าเป็นเท่าไหร่มีค่าเป็น25 เท่าของจำนวนที่น้อยเพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยคือใครจำนวนที่น้อยกว่าก็คือค่าของ ใครคะ x นั่นเองถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น25คูณกับ x โอเคนะคะอ่ะทีนี้เมื่อได้สมการมาแล้วปุ๊บเราก็มาคิดต่อเลย อ่ะก็จะกลายเป็น ก้อนหน้าเป็น x เนาะแล้วก็บวกกับอะไรนะ กำลังสองนี้ใช่ไหมถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นอะไรคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม เขียนไว้ก่อนเนาะว่าอ๋ออะไรนะ ชู ได้เป็นอะไรนะ อ่ะไม่สวยเลยขออนุญาต กลายเป็นอะไรนะ หน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวก หลังกำลังสองอ่ะเพราะฉะนั้นครูมา ช่วยกันตามสูตรเลยเนาะ หน้าคือ x ใช่ไหม ถูกไหม หน้าคือ x หลังคือใคร หลังคือ5เพราะฉะนั้น หน้า คือ x ใช่ไหม หลังคือ5อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแทนค่านะตามสีที่ครูไฮไลท์นี่เลยอ่ะหน้า แล้วก็หลัง อ่ะเพราะฉะนั้นมาช่วยกัน หน้าคือ x หน้าคือ x ก็กลายเป็น x กำลังสองถูกไหมเอ่ย หน้าเป็นสีเขียวอ่ะหน้าคือ x บวก2คูณกับหน้าหลัง หน้าคือ x หลังคือ5อ่ะเพราะฉะนั้นครูใส่ตามสีไปก่อนนะจะได้ไม่งงเนาะ หน้าคือสีเขียวหลังคือสีออกเหลืองนี้เหลืองเข้ม จากนั้นบวกอะไรคะบวกหลังกำลังสองอ่ะปิดวงเล็บให้มันด้วย หลังคือสีเหลืองเข้มโอเคไหมลูกอ่ะทีนี้ได้แล้วเนาะอ่ะจากนั้นหนูดูนะเท่ากับถึงเท่ากับใส่เท่ากับใส่ให้ตรงกันเนาะ 25x จากนั้นหนูก็คิดบรรทัดนี้เลย อันนี้คือก้อนของมันนะ เพราะฉะนั้นได้แล้วอ๋อ x กำลัง2บวก2คูณ x คูณ5 2คูณ5เป็น10 10คูณ x เป็น 10x เพราะฉะนั้นตรงก้อนตรงกลางก็ได้เป็น x กำลัง2บวกกับ x กำลัง2บวก 10x แล้วก็บวกเท่าไหร่5คูณ5หรือ5กำลัง2มีค่าเท่ากับ25เท่ากับ 25x จากนั้นอ่ะคิดต่อนะลูกนะอ่ะกลายเป็นเท่าไหร่คะกลายเป็น จากนั้นหนูดูนะแล้วจะคิดยังไงต่อหนูก็ดูพจน์ที่คล้ายกันพจน์ที่คล้ายกันก็คือมีดีกรีของ อะไรนะ ตัวแปรเท่ากันเพราะฉะนั้นดีกรีของตัวแปรที่เท่ากันคือที่มีอะไรนะ x กำลังสองก็จัด x กำลังสอง x กำลังหนึ่งก็จัดกับ x กำลังหนึ่งเอาไปอยู่พวกเดียวกันเอาไปรวมกันซะเพราะฉะนั้นครูจะจัดให้รูปสมการเป็นเท่าไหร่เอ่ย ให้เป็นรูปทั่วไปก่อนเนาะเพราะฉะนั้นครูก็จะย้ายตรงเนี้ย ข้างนี้ทำให้กลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นก็จะย้ายข้างมาตรงนี้ โดยการ x กำลังสองบวกอะไรนะลูก บวกกับ x กำลังสองจริงๆแล้วครูขอรวมเลยได้ไหมได้ไหมคะเพราะฉะนั้นครูขอรวมตรงก้อนนี้ก่อนเนาะ ก็จะกลายเป็นนี่เลยรวมกันได้ อันนี้รวมกันก่อนเนาะกลายเป็น 2 x กำลังสองบวก x กำลังสองเพราะฉะนั้นเอาค่าสัมประสิทธิ์มาบวกกันตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น1เพราะฉะนั้น1บวก1กลายเป็น2 2x กำลังสองบวกด้วย 10x แล้วก็บวก25เท่ากับ 25x อ่ะบรรทัดนี้ไปก่อนเนาะจะได้แบบละเอียดจากนั้นหนูค่อยย้ายมา ย้ายอะไรมาหนูก็ย้ายข้างนี้ลูก นี่เลยเพราะว่าข้างนี้เราจะต้องการจัดรูปให้มันเป็นรูปของสมการทั่วไปเพราะฉะนั้นรูปทั่วไปก็คือจะต้องให้จับให้ด้านขวาหรือข้างหนึ่งเป็นศูนย์นั่นเอง ดังนั้นเราก็ย้ายมาอยู่พวกเดียวกันกลายเป็น 2x กำลัง2บวก 10x บวก25แล้วจากนั้นอย่าลืมว่าเราย้ายข้างมาต้องเป็นเครื่องหมายตรงข้ามเดิมเป็นบวกต้องกลายเป็นลบ 25x เท่ากับ0จริงๆแล้วเราควรจะเขียนให้เครื่องหมายเท่ากับมันเท่ากันเนาะจริงๆเราต้องเขียนให้เท่ากันตรงนี้แต่มันไม่พอขออนุญาตนะคะอนุโลมเนาะว่าให้เยื้องกันนิดนึงได้ อ่ะจากนั้นเราทำไงต่อ เราก็มาดูเลย กลายเป็นเท่าไหร่คะก็กลายเป็น 2x กำลัง2อ่ะดูที่มันคล้ายกันพจน์ที่คล้ายกันคือ พจน์ของใคร นี่เลย 10x กับลบ 25x ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เอามารวมกันเลยกลายเป็นเท่าไหร่ มีอยู่10ลบออก25ก็เหลือลบ15ลบ 15x แล้วก็บวก25เท่ากับ0จากนั้นก็ไปทำไมคะก็ไปแยก ตัวประกอบตามปกติเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็น กลายเป็นเท่าไหร่คะ ขออนุญาตลบตรงนี้เนาะมันเกินอ่ะ ใส่กรอบตรงนี้ไว้ก่อน ปื๊ด อ่ะทีนี้ อ่ะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เราก็แยกตัวประกอบแบ่งออกเป็นกี่วงเล็บนะ ขออนุญาตเขียนตรงนี้ก่อนเนาะ เขียนทวนซ้ำของเดิม คือ 2x กำลัง2ลบ15ใช่ไหม 15x แล้วก็บวก25เท่ากับ0อ่ะจากนั้นเราก็แยกตัวประกอบหรือจะใช้สูตรก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย ถ้าใช้สูตรก็ใช้สูตรเนาะว่า x เท่ากับลบ b บวกหรือลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a ใช่ไหมอ่ะเราท่องกันแม่นยำขึ้นใจอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้แต่จะ แยกเป็นอะไรคะ แยกเป็น2วงเล็บก็ได้อ่ะขอแยกเป็น2วงเล็บแล้วกัน เท่ากับ0ใช่ไหม จากนั้นเราหาพจน์หน้าก่อนพจน์หน้าเป็น 2x กำลัง2เพราะฉะนั้นจะต้องแยกออกเป็นหน้าคูณหน้าได้พจน์หน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นเอาแยกออกเป็น2คูณ1ใช่ปะถูกไหมอันนี้แยกออกเป็น2คูณกับ1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น2แล้วก็ x แล้วก็ x แบบนี้เนาะ ได้นะคะอ่ะทีนี้ โอ้สีไม่เหมาะสมเลยอ่ะงั้นไม่ไฮไลท์แหละจากนั้น ไปหาอะไรต่อไปหาซิว่าเอ๊ะอะไรนะที่คูณกันได้25ใช่ไหมก็คือไปคิดพจน์ท้ายนั่นเอง หลักการเราจะคิดจากพจน์หน้าและไปพจน์ท้ายและพจน์กลางจะเกิดจากใกล้คูณใกล้ บวกกับไกลคูณไกลตรงนี้ ถูกไหม ถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหากันว่าเป็นอะไรบ้าง อ่ะทีนี้เราก็มีชุดตัวเลขของใครบ้าง25เกิดจากอะไรบ้าง1กับ25คูณกัน5คูณกับ5ใช่ป่ะ5 5 25ใช่ไหมถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีใช้ชุดตัวเลข ถ้าสมมุติว่า make sense เนาะ วิธีการเลือกเราต้องฉลาดเลือกหรือมีไหวพริบปฏิภาณนั่นเองในการเลือกตัวเลขถ้าสมมติเราเอาตัวเลข1กับ25ไป สมมติลองนะตรงนี้เป็น 1x ตรงนี้โอ้25คูณ2เป็น50โอ้โหเกินความจริงไปไกลเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นชุดตัวเลขเนี้ยไม่ควรและที่จะเป็น1กับ25อยู่ตำแหน่งตรงนี้อ่ะลองสลับก็ได้25กับ1หนูรู้นะ ตรงนี้เป็น25คูณ x เป็น 25x ถูกปะ2คูณ x เป็น 2x เพราะฉะนั้น25กับ 2x ถ้าหักล้างกันก็25ลบ2ก็เหลือ23เอ้ยมันไม่ใกล้ความจริงเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ควรใช้ชุดตัวเลข1กับ25ตัดทิ้งได้เลย ไหม อันนี้ไม่เอา เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะใช้5กับ5ลองใส่ลงไปเลย จากนั้นหนูดูต่อนะแล้วหนูจะใส่เครื่องหมายอย่างไรครู ให้ดูตรงนี้ว่า ตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไร ดูนะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมาย ทำไมนะ เป็นเครื่องหมายบวก โอ้ เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมแต่ตรงนี้เป็นลบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเอ๊ะคูณกันเป็นบวก ใช่ไหม คูณกันเป็นบวก คูณกันแล้วได้เป็นบวกเพราะฉะนั้นมีอะไรบ้างก็มีเครื่องหมายอะไรนะ มีเครื่องหมายของ มี บวกคูณบวกได้บวกใช่ป่ะ ถูกไหมแล้วก็อะไรบ้างนะลบคูณกับลบใช่ไหมลูกที่ได้คำตอบเป็นบวก ถูกไหมเพราะฉะนั้น หนูดู แล้วต้องดูพิจารณาที่พจน์กลางด้วย เพราะต้อง อะไรนะ ใกล้คูณใกล้บวกกับไกลคูณไกลแล้วได้พจน์กลางถูกไหม ถูกไหมเอาตรงนี้มาบวกกัน ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายบวกบวกตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ใช่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ลองใส่ลบลงไปเลย ลบแล้วก็ลบ เพราะฉะนั้นมาเช็คพจน์กลางกัน พจน์ท้ายได้อยู่แล้วแหละ พจน์ท้ายเกิดจากตัวหลังคูณตัวหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นลบคูณลบเป็นบวก5คูณ5เป็น25เพราะฉะนั้นพจน์ท้ายได้ต่อมาเช็คพจน์กลางพจน์กลางเกิดจากใกล้คูณใกล้เพราะฉะนั้นใกล้ก็คือตรงนี้คูณกันใช่ไหม ลบ 5x ไม่ใช่ลบ 5x ลบ5คูณ x ก็เป็นลบ 5x ใช่ไหมคะลูกต่อมาบวกด้วยไกลคูณไกลไกลคูณไกลคือตรงนี้ ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น 2x คูณกับลบ5เพราะฉะนั้น 2x เป็นบวกลบ5เป็นลบเพราะฉะนั้นบวกคูณลบเป็นลบ2คูณ5เป็น10แล้วก็ x เพราะฉะนั้นมารวมกันเครื่องหมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นนำมารวมกันได้เลยกลายเป็นลบ5รวมกับลบ10ก็เป็นลบ15 15อะไรลบ 15x ถูกไหมเพราะฉะนั้นได้แล้วพจน์กลางถูกไหม ถูกต้องตามที่กำหนดเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ชุดตัวเลขที่แยกตัวประกอบออกมาเป็นเลขชุดนี้จากนั้นเราก็จับมาแยก เป็นอะไรนะ 2x ลบ5เท่ากับ0หรือ x ลบ5เท่ากับ0ได้เลย เราก็จะได้เป็น 2x ลบ5เท่ากับ0หรืออะไรลูกหรือ x ลบ5เท่ากับ0นั่นเอง จากนั้นมาดูตรงนี้ก็กลายเป็นเท่ากับ อะไรนะกำจัดคนไกลตัวก่อนระหว่าง2กับลบ5ลบ5ไกลกว่าเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น 2x แล้วก็ บวก5ใช่ไหมลูกบวก5เนาะ อ่ะ เดิมเป็นลบย้ายข้างมากลายเป็นบวกไง จากนั้นทำอะไรอีก2คูณอยู่ย้ายข้างไปหารเพราะฉะนั้นกลายเป็น5ส่วนเป็น2เพราะฉะนั้นได้และ1คำตอบคือ x เท่ากับ5ส่วน2อ่ะอย่าเพิ่งหยุดแค่นี้นะไปหาอีกอันหนึ่งต่อมา x เดิมเป็น x ลบ5เท่ากับ0เพราะฉะนั้นย้ายข้างอะไรย้ายข้างลบ5ไปกลายเป็นบวก แล้วก็เท่ากับ x เท่ากับ5เรียบร้อย จากนั้นเราตอบแค่นี้เลยไหมยังไม่ใช่เพราะว่าเขาถามว่าเขาให้หาว่าจำนวนเต็ม2จำนวนนี่เลย ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ จำนวนเต็ม จำนวนเต็ม จำนวนเต็มนะเน้นย้ำเลยว่าคำว่าจำนวนเต็ม2จำนวน ครูถามเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้จำนวนไหนในการไปหาคำตอบต่อ ดูนะ เราหามาได้ว่า x มีค่าเท่ากับ5ส่วน2กับ x เท่ากับ5ครูถามเอ๊ะแล้วจำนวนไหนเป็นจำนวนเต็ม5ส่วน2เป็นเศษส่วนไม่ใช่จำนวนเต็มเพราะฉะนั้นมันเป็นเศษเกินใช่ไหมถูกไหมเศษมากกว่าส่วนเรียกว่าเศษเกินเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่จำนวนเต็มมันหารกันไม่ลงตัวหารกันต่อไม่ได้ หารกันแล้วไม่ได้จำนวนเต็มอยู่ดี มันจะเป็นทศนิยมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น จำนวนเต็มที่เป็นคำตอบก็คือ x มีค่าเท่ากับ5แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะว่า2จำนวนนั้นคือ5ส่วน2กับ x นะ กับไม่ใช่กับ x กับ5นะเพราะว่าเขาบอกว่า หาจำนวนเต็ม2จำนวนซึ่งจำนวนเต็มจำนวนแรกเราให้เป็น x อย่าลืมนะจำนวนที่2เราให้เป็น x บวก5นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้ว่าสรุป ดังนั้น ทำไมนะจำนวนเต็มทำไมลูก ขออนุญาตเขียน ดังนั้นอะไรลูกจำนวนเต็ม2จำนวนจำนวน เต็ม2จำนวนทำไมนะคือใคร คือใครบ้างคือ x ใช่ไหมที่เรากำหนดไว้เบื้องต้นว่าเป็น x ใช่ป่ะ ใช่ไหมจำนวนที่2คือ x บวก5ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ได้จำนวนแรกคือ x เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับใครอย่าลืมนะ เพราะฉะนั้น x คือใครนะ x มีค่าเท่ากับ5ตามกำที่เราหาได้ต่อมาอีกจำนวนหนึ่งและใครลูก x บวก5ใช่ไหม x บวก5เพราะฉะนั้น x เป็น5เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น5บวก5เท่ากับ10นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบ ที่ถูกต้องที่สุดก็คือ x มีค่าเท่ากับ5และอีกจำนวนหนึ่ง x บวก5คือ10นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ตรงนี้ นี่เลยคำตอบอยู่ตรงนี้นะลูก ดูนะโอเคไหมคะอ่ะทีนี้หลุดเฟรมหลุดเฟรมหลุดเฟรม ต้องซูมออกอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำตอบ เดี๋ยวครูวงไว้ก่อนเนาะ นี่ ตรงนี้คือคำตอบนะลูกนะ อ่ะโอเคนะคะอ่ะทีนี้ก็วันนี้นะคะก็ถ้ายังไม่เข้าใจนะลูกนะก็ขอให้ไปทบทวนอะไรทบทวนในสิ่งที่ ยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ายังไม่แม่นยำนะคะในเรื่องของ1เราต้องอ่านโจทย์ให้เคลียร์ก่อนถ้าอ่านโจทย์เคลียร์เขียนประโยคอะไรคะเขียนประโยคเป็นสมการให้ได้ เปลี่ยนจากประโยคข้อความเป็นประโยค สัญลักษณ์ให้ได้นั่นคือเป็นสมการแบบนี้นั่นเองนี่เป็นสมการแบบนี้เนาะจากนั้นเราก็คิดจากสมการให้ได้คิดต่อเลยว่าสุดท้ายแล้วคำตอบต้องเป็นอะไรจากนั้นหาได้เสร็จปุ๊บไม่ใช่จอดแค่นั้นเราจะต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไรต้องเคลียร์โจทย์ให้แม่นยำต้องตอบให้ชัดถามอะไรตอบแบบนั้นไม่ใช่ถามซ้าย ถามซ้ายเป็นอะไรบอกขวาไปนู่นไม่ใช่นะคะต้องตอบให้ตรงคำถามเขานะคะถ้าตอบแค่นี้มันยังไม่ครบถ้วนหรือไม่สมบูรณ์ไม่ complete 100% อ่ะเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนนะคะฝึกฝนทำเยอะๆแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มีความเพียรพยายามในการที่จะ ฝึกเยอะๆทำเยอะๆนะคะเพื่อเราจะได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะขอให้นักเรียนโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ